ท่านผู้ชมฮะ แวะไปดูที่เกาหลีใต้หน่อย เรื่องเยอะมากเกาหลีใต้ในระยะ ความจริงตั้งแต่ก่อนเครื่องบินจะถลายและระเบิดนะฮะก็มีเรื่องของ ประธานาธิบดีเขาอะนะฮะ
อ๋อ
ที่ไปประกาศอะไรนะ
กฎอัยการศึกเหรอ
กฎอัยการศึกแล้วก็เป็นปัญหาขึ้นมา ล่าสุดนะฮะก็อย่างที่เราทราบ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ถูกหมายจับ
อืมอืม
นะฮะพอถูกหมายจับปุ๊บก็ เจ้าตัวก็ยังไม่มีทีท่าจะมามอบตัว
국 정마비와
นะฮะ แล้วก็
국헌 문란을 벌이고 있 는 세력
มี หนำซ้ำยังเหมือนกับจะประกาศสู้นะ
อืม
누구입니까?
ทั้งที่ถูกหมายจับแล้ว
지난 2 년 반 동안
ก็ไม่เข้าใจว่า จะประกาศสู้อะไรยังไงนะฮะ
거대 야 당은 국민 이
ปรากฏว่าท่านผู้ชมล่าสุด
대통 령을 인정하지 않고
สำนักข่าวยอนฮับ
끌어내기
รายงานมาวันนี้นะฮะ
퇴진과
ตำรวจเกาหลีใต้
탄핵 선동을 멈추지 않았습니다.
ได้ ไป ที่บ้านพักประธานาธิบ
대선 결과를 승복하지 않은 것입니다.
ดียุนนะยุนซอกยอน
존 경하는 국 민 여러분,
เพื่อที่จะไปจับกุม
저는 12 월 3일
ปรากฏว่าไปเจอม็อบ
밤 11 시경
ที่สนับสนุนประธานาธิบดียุน
비상계 엄을
ชุมนุมอยู่หลายพันคน
อ้าว
약 2시간 후
นะ อยู่ที่ใกล้กับทำเนียบประธานาธิบดี
12월 4 일
เพื่อขัดขวางไม่ให้ตำรวจเข้าไปจับ
오 전 1 시 국 회의
นะกลุ่มม็อบบางส่วน
결의에 따라
นอนเกี่ยวแขนกันเป็นโล่มนุษย์
의 철 수를
อยู่บนพื้นขวางทางเข้าสู่ประตูใหญ่
거쳐
ทำให้ตำรวจต้องใช้กำลังในการสลายฝูงชน ขณะที่ม็อบบางส่วน ตั้งกำแพงขวาง
지 금
ตะโกนนะปกป้องประธานาธิบดี
대한 민국에서 국정
ใกล้ๆกัน
와
ก็มีกลุ่ม
국 헌 문란을 벌이고 있 는 세력
มีม็อบต่อต้านประธานาธิบดียุนชุมนุมอยู่กดดัน ให้ประธานาธิบดีลาออก
지난 반 동안
ก็เลยเกิดการเผชิญหน้าระหว่างสองกลุ่ม
거 대 야 당은 국민 이 뽑 은 대통 령을 인정하지 않고
ตำรวจก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
끌 어내 리 기 위해
จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถ
퇴진 과
สลายมวลชนจากหน้าบ้านพักประธานาธิบดียุน
탄 핵 선 동을 멈추지 않 았습 니다.
ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าตกลงตำรวจ
대선 결과를
จะใช้วิธีไหนบุกเข้าไปจับกุมตัวประธานาธิบดียุน นะครับโฆษกของฝ่ายค้าน ออกมาแถลงการตำหนิประธานาธิบดียุนว่านอกจากก่อกบฏแล้วยังไม่พอยังจะปลุกระดมกลุ่มสนับสนุนให้ออกมาปกป้องตัวเองจนกลุ่มสนับสนุนเกิดปะทะกับตำรวจและกลุ่มต่อต้านอีกนะครับ นี่เมื่อคืนนี้นะฮะทางประธานาธิบดีได้ออกแถลงการบอกกับกลุ่มผู้สนับสนุนที่หน้าบ้านพัก
과 연 지 금 대한 민 국에서 국 정 마 비와
ที่กรุงโซลกลางดึก
국헌 문란 을 벌 이고 있 는 세 력
ออกแถลงการกลางดึกเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้นะฮะ
ครับ
누구입니까?
ว่าเขาจะต่อสู้กับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลจนถึงที่สุด
지난 2 년 반 동안
และจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนเพื่อปกป้องประเทศเกาหลีใต้
거대 야 당은 국 민 이 뽑은 대통령 을 인정 하지 않 고 끌어 내리기 위해
เขาบอกว่าคนที่ปกป้องเขาเนี่ยคือคนที่ปกป้องประเทศเกาหลีใต้
퇴 진 과
อืมอืม
탄 핵 선 동을 멈추 지 않았습 니다.
นี่ฮะศาลกรุงโซลออกหมายจับประธานาธิบดีคนนี้เมื่อวันที่31ธันวาคมวันสิ้นปีนะฮะ
승복하지 않 것입니다.
แล้วก็
존경하는 국민 여러분,
ได้มีการออกหมายค้น
저는 12 월 3일
นะฮะ
밤 11시 를 기 해 비상계엄 을
ออกหมายค้น สำนักงานและบ้านพักประธานาธิบดี
선포했습 니다.
หลังจากยุนปฏิเสธ ไม่มาให้ปากคำถึง3ครั้ง แล้วก็ขีดเส้นตายเอาไว้วันที่6มกราคมนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมฮะ เป็นไงฮะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ ท่านผู้ชมดูเนี่ย ไปประกาศกฎอัยการศึกและอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อมายกเลิก
เออ
ฝูงชนไม่พอใจ
อืม
นะ ประธานาธิบดีทำแบบนี้ได้ยังไง ก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ติดคุก แล้วก็พยายามฆ่าตัวตาย
ใช่
แต่ก็ไม่ตาย
เออ
ส่วนประธานาธิบดียุนที่สุดแล้วนะครับ ก็ถูกตำรวจออกหมายจับสภาก็ลงมติคว่ำ นะขับไล่
อืม ถอดถอนนะ
ถอดถอนแต่เจ้าตัวบอกก็ยังอยู่ ถูกออกหมายจับไม่ให้จับ อยู่ในทำเนียบ
ใช่
อยู่ในทำเนียบฮะ อยู่ในที่ทำการของเขา
เออ
แล้วก็มีม็อบนับเป็นพันคนนะท่านผู้ชมฮะที่อยู่ข้างเขาคอยปกป้องไม่ให้ตำรวจเข้าไป
เออ
เอาเข้าไป
นี่แล้วล่าสุดเขาบอกคือนอกจากม็อบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งคุ้มกันเขาเขาก็บอกถ้ามีเจ้าหน้าที่หรือตำรวจมาบุกมาจับเขาเขาก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่คุ้มกันเขาเนี่ยจับเจ้าหน้าที่ที่จะมาจับเขา วุ่นวายใหญ่เลยตอนนี้
ประเทศเราดีกว่าเยอะ เนอะเสียละเนอะ
<laughs>
ดีไหมท่านผู้ชมมาประเทศเราดีไหม
โอ้โห
เห็นแบบนี้มันเริ่มเกิดเรื่องแบบนี้ที่เกาหลีใต้ดูสิฮะ
ดูแล้วไม่จบง่ายๆนะ
โอ้โหแบบ
โอ้โห
คือ ไม่รู้นะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูก
อื
สิ่งที่เขาทำมันเป็นการปกป้องประเทศเขาหมายถึงตัวประธานาธิบดีนะ
ม อืม ใช่
คือเขามองเป็นเรื่องการเมืองหมดอ่ะ
เออเออ
เขามองเป็นเรื่องว่าเขากำลังถูกการเมืองกลั่นแกล้งอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดถูกออกหมายจับนะ
วุ่นวายเลย นะตัวเลขนะ ตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เฉพาะวันที่1มกราคมซึ่งถือว่าเป็นวันที่6ของการนับ10วันเนี่ยนะฮะ เฉพาะ1มกราคมมีอุบัติเหตุ339ครั้งบาดเจ็บ346คนเสียชีวิต50คน สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะมาอันดับหนึ่งก็คือขับรถเร็วรองลงมาก็คือดื่มแล้วขับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็เป็น รถจักรยานยนต์86%ได้เยอะมากเยอะมากนะจักรยานยนต์นะครับ ช่วงเวลาเกิดเหตุก็ช่วงหลังเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งนะฮะ แล้วก็เฉพาะวันที่1เนี่ยนะครับ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือสุราษฎร์ธานี24ครั้ง บาดเจ็บมากที่สุดสุราษฎร์ธานี36คน เสียชีวิตมากที่สุดสุราษฎร์ธานี7คน แต่ถ้านับ ตลอด6วัน27ธันวาคมถึง1มกราคมนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 1,739 ครั้ง บาดเจ็บ 1,694 คน เสียชีวิตไป 72 คน นี่นะฮะ จังหวัดที่มีอุบัติเหตุ มากที่สุดสุราษฎร์ธานี 63 ครั้งบาดเจ็บสะสมสูงสุดสุราษฎร์ธานี 73 คน เสียชีวิตมากที่สุดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ 12 คนโอ้โห นี่นะฮะ ก็สองเหตุการณ์นี่แหละทำให้ตัวเลขของสุราษฎร์ธานีโด่งขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่
นี่ผมเข้าใจว่า ยังไม่ได้นับของ รถกระบะตอนเช้า6คนนะ
ใช่ใช่
ยังไม่ได้นับนะ
ใช่ฮะเพราะนี่วันคือวันที่สอง
ถือวันที่2
ใช่ วันที่สองเนี่ยคือวันที่7ถูกไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
วันที่7ของการนับนะ
ใช่ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็คงจะแซงแล้วนะคือ7วันอันตรายของเมื่อปี67ปีใหม่ปี67เนี่ย284 280กว่าคน อันนี้ปาเท่าไหร่272แล้ว
272แค่6วันนะ
แค่6วันนั้น7วันนะ เห็นไหม พอดูทรงเนี่ยตั้งแต่ 3-4 วันแรกแล้ว 3-4 วันแรกเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมาก ก็ทำท่าจะเลย7วันของเมื่อตอนขึ้นปีใหม่ปี67นะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เกินแน่นอนฮะ ไม่ต้องนับ10วันแล้วฮะ ตอนนี้นับ7วันต่อ7วันเนี่ยเกินแน่นะฮะ
ใช่
ถ้ารวมกับวันนี้อีก6ใช่ไหม
ใช่
และที่อื่นอีกอ่ะ
ใช่
โอ้ เสียใจจริงๆนะ
เยอะมากนะคนเสียชีวิตที่เป็นร้อยๆเนี่ย
และส่วนหนึ่งก็เมาอ่ะใช่ไหม
เมาก็มีขับรถเร็วก็มี
ใช่ นี่ฮะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ